เพิ่นบ่ลืมบ่มีแม่ไร เพิ่นบ่ลืมหนังหมูบ่ ฟังบ่ลืม ได้ก็ไป
ฮ้อน
ได้
นี่ล่ะเขามาถามข่อยอยู่ ข่อยบ่เอา
โอ้ บ่เอาแค่นี้
พันมา มันเป็นหยัง
แม่นบ่
จักแล้ว เอาพันมา ถามว่าเอากินเอาไป
คือว่าพ่อเฒ่าค่ะ เขาเอาดอง หาน้ำกัน
พ่อใหญ่พร พ่อใหญ่หนำได้ล่ะ
โอ้
เพราะว่าพวกนี้ถ้าพูดน้อย
มันกินหลาย
ฮ้อนดีเลยว่ะ ไข่ฮ้อนเลย
บาดมันได้กินหลาย
โอ้ย
แต่มันได้
อีกแล้วมันขึ้นไปเลย
เครื่องจังเดียว
แม่ไหนเห็นมันหลายน่ะ เอาเข้าก่อนว่ะ เอาไป
ถอดออกสิ
ใช่ผู้ไว้ไม่น้ำมันเกี่ยวกัน มันได้เดือนนี้แบบว่าเอาไป ว่าปันปลากันกินไม่ชอบนะ ไม่ใช่ใบแล้วมันปวดออกไปเลย บ่ว่าเอาไว้ เอาไว้ ก็พอจะเอาไว้ อันนี้จะบ่แช่น้ำไว้บ่
น้ำมันด้วย น้ำ น้ำ
นี่แล้วลองเอาเปลือกลองแช่น้ำมันบ่นัว มันแห้ง มันหั่นแห้ง
บ่หอยคือว่าบ่คู่กัน
อย่า หั่นผักก่อน จะหั่นไปหรือบ่ว่าหอม
หั่นก๋วยเตี๋ยวไปเลย
บ่ นี่จะเอาไว้หยังอีก
เอาถ้วยมันเกิน เปลี่ยนถ้วย มันยืนเป่าเนี่ย
มีพี่ถาม
คนย่างสวนมาก็ย่างสวนต้องเห็นนี่
ใช่ โอ้ มาทำน้องเขาอยู่ตัวนี้
โอ้ เสียไปงานมาไหนครับเนี่ย
เอ้า
ได้
มาไอ้มา
ครับผม
บ่ได้ไปงานบ่ท่านมื้อนี้
บ่ครับ ผมรถอะไรเด้ ไปเรียนน้ำเหมือนป้าสาง ไปเรียนโรงงานไปอบตเพิ่นนั่นเด้ ไปทางไหนครับนี่
นี่แหละครับ อยู่ตีนบ้านนี่แหละ บ่ทันได้เรียน <laughs> บ่ นอนถ่าเพิ่นอยู่นี่ จักจั่งใดบุนี่ยังวะ
ฝนตกปานใดก็แล่นได้เนาะ
เอาไปลงไหนคือพุทธะ
งานวัดนี่ครับ
อ๋อ งานวัด
แม่น งานนั้น ของตารัฐนี่แหละ
ช่วงนี้เปิดงานครับ ลองดู
ยังลูก
แม่นี่ไหม
แกงอี แกงจืดแกงแป้ง กำลังว่าสิไปตัดไปส่ง
เราตัดเดี๋ยวของมันเหี่ยว
มาซื้อกับข้าวไกลแท้
อันนี้เหี่ยว
เจ้าฮะไอ้ลุง
ครับผม
คือได้มาซื้อกับข้าวไกลแท้
เฮ้ยนี่บ้านอยู่บ้านหัวหนองเนี่ย
บ่ไกลเด้
<laughs> บ่ไกลแม่นบ่
แม่
เดี๋ยวนี้
แต่นี่
มาเฮาก็ได้ยินได้
แกงจืดวุ้น
ครับ
ไปยืนถนน
เส้น
ผัดกะเพราไก่
มีแต่กะเพราไก่
ต้มอือใส่หมู
แล้วก็มี ต้มหมู ใส่หมู
มันแซ่บไกลปานใดก็มาอยู่เนาะ <laughs>
ใช่ แกงไก่สูตรอย่างเดียว โอ้ยอันบ้านเท่านั้นน่ะบ้านเมีย
ครับ
อันนี้บ้านเจ้าของ พอดีว่าสิมาเลี้ยงไก่อยู่บ้านผมเด้
<laughs>
ซ้ำนี่ไปเรียนเขาเดือนหนึง
เลี้ยงไก่แล้วค่ะ
ว่าไก่สามสายพันธุ์
โอ้ยไปคนมาเลี้ยงมันขาดทุน
มาไกลเลย
ขาดทุนบ่
เออ
บ่ขาดดอกมัน
เดือนนี้เขาซื้อ80 บาท
ระยะนี้มันบ่มีผู้เอาว่าหันเขา
ถ้าละ80ของมันต้องมาเลย
อืม บ่ทันลุกบกอยู่
บ้านเนี้ยมันกินเบิดได้ก็มา
บ้าน
ว่ามันสิปั่นมาคำใหญ่แท้กูว่า
ไป
อันนี้แหม่
บ้านเท่านั้นก็เจ้าอัน
นั่งหันมันเกิดสองทางกันนี่แหม่
โลละ 80
เฮากับมันช่วยแหม่ บาดเขาว่ามารับไก่ซั่นแล้วล่ะลงราคาปึ๊บเลย
งานหลายบ่ายช่วงนี้
เจ้าของบ่ทันมีงานดอกครับแนะนำเพิ่น แอ้มแปะ <laughs> ช่วงนี้แอ้มแปะช่วงนี้
ใช่ครับ แล้วคนจ้างบ่
ไปในระบีสั่งอ่ะตอนเนาะ
เออเลาอยู่ในอั่นนำเสี่ยหนุ่มเนาะ
แม่นอยู่ แม่น
พญาลาเราเป็นไงล่ะ
ที่
อยู่เฮียน
นี่
อยู่เฮียนบ่
มันได้ดอก
เออ
นั่นไม่ใช่
เฮียนล่ะ
เออยายกัน
ยายแข็งแรงโพดใช่ไหมแล้วหนูเราลืม
เออ
มีขายเนาะ
ครับ
ธรรมดาเรา
เพิ่นนี่กินหยังคือบ่บกเสีย
เป็นไงอ่ะ
นี่ซ้ำเก่า
ผมลืมไปทั่วน่ะเขามา
เอาตัวนี้โลละ80
ไก่กี่แม่นเยี่ยนอันบ้าน เรารีบป่ามารับไปขายก็ขายบ่ค่อยออก
เอาขายหยัง
ไก่
เบิดทุกคนละบัดนี้ บ่ฟังหรอก
ว่า เลี้ยงไก่คนว่ามันเลี้ยง
อันบางที่มันเลี้ยงไว้อะสิขึ้นก็ได้ขึ้นยามมันขึ้นก็ได้ มันจะเดือนจะได้ขายหมูดำ
ตามที่
กินแล้วสิพากลับบ้าน
มีแต่ข้ามขายน้ำ
เทิน4 โมงอยู่4 โมงกว่าแล้วเนาะ
มีคนเราไปขายรถขายเลย
4 โมงกว่าเราก็แต่งแรงแต่งแรงกับ
มันไปรับไหนวันนี้ไปรับทาง
เออ
ทางบ้านบ่ทุกละ
ยืนเวลาเขาห้องออกมา
เออ
เขาจะเอามาอีกแล้วไป
ไผมันจะเอาอย่างมันบ่เลี้ยง
โอ้หมูเขาแล้วเจ้าเลี้ยง
แม่ เลี้ยงหมูดีกว่ากันยังว่า
จังหวะ
แม่ที่แม่หมูนี่ว่าแต่ว่าหมูลง60แล้วเดี๋ยวนี้
ว่าแม่นหัวหน้าสอน
พ่อแก๊กๆนี่ มันซื้อตู้ข่อยแล้วว่าสิซื้อ60 บาทวะนะ
อืม
บอกป้ามาซื้อไปไปขาย65 63 64
หมูหน่อยเป็นบาทเป็นบาทถึงแพงอุบาท
งานโมนั่งเลย ไปที่ผมเลย
แค่ถืออย่างเดียว หลังเรียกพ่อเขาเลยต้องขายกันเนี่ย
ผมลงรถ
มันทำเขามารายงาน
เฮ็ดเอาซอยลูกเพิ่นติ
น่าเสียวมือให้ก่อน
มาเดี๋ยว
เดียว
เขามารายงานให้ฟัง
ออกไปแล้วสอง
เออเตรียมหอดบาทมันก็เยาเยาเยา
เห็นว่าสิปั้นพวกกันนั่นบ้านแล้ว ของไปเที่ยวไปขนมาอยู่ น้อยปั้นพวกนั่นมัน
กินมันจะผมเลย หรือที่
ไม่หน่อยเลย
ไปกิน
อันนั้น
ตั้งมามองหน้าเลย